สวัสดีค่ะ อ้อมมาแล้วค่ะ วันนี้นะคะจะพามาชมบ้านพร้อมที่ดินแปลงสวยๆค่ะ ทำเลดีติดถนนลาดยางนะคะ แปลงนี้นะคะ เนื้อที่อยู่ที่ 5 ไร่ 1 งานกับ 63 ตารางวา มีบ้านในพื้นที่ 2 หลังนะคะ ตัวบ้าน 2 ชั้นนี้นะคะ ขนาด 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 1 ห้องโถงนะคะ มีระเบียงชั้น 2 สำหรับชมวิวด้วยค่ะ แถมฟรีแอร์ 1 เครื่องนะคะสำหรับหลังนี้ บรรยากาศรอบๆก็จะปลูกพวกต้นมะม่วง มะนาวนะคะ มีพื้นที่ว่างสามารถปลูกผลไม้ตามใจชอบได้เลยค่ะ เนื้อที่ตัวบ้านนะคะ จะอยู่ประมาณ 1 ไร่นะคะทำรั้วเมทัลชีทล้อมรอบไว้ค่ะ ส่วนตัวบ้านหลังที่ 2 นี้นะคะ หลังสีฟ้านี้ขนาด 3 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ 1 ห้องโถงนะคะ แถมแอร์ฟรี 1 เครื่องเช่นกันค่ะ ตัวบ้านทั้ง2หลังนะคะ สภาพพร้อมอยู่ค่ะ สามารถหิ้วกระเป๋าเข้าอยู่ได้เลยนะคะ เหมาะกับการทำบ้านพักยามเกษียณมากๆค่ะ เพราะอากาศดีอยู่ในชุมชนหมู่บ้านนะคะ เหมาะเป็นบ้านสวน ทำสวนผสมบ้านพักตากอากาศเรือนรับรองได้นะคะ การเดินทางก็สะดวกสบายค่ะ ที่ดินติดถนนลาดยางนะคะ หน้ากว้างประมาณ 80 เมตรค่ะ ห่างถนนใหญ่นะคะ การเดินทางห่างถนนใหญ่ประมาณ 7 กิโลเมตรค่ะ ห่างตัวเมืองปราจีนบุรี ห้างสรรพสินค้า โรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศรประมาณ 15 กิโลเท่านั้นนะคะ แปลงนี้ถือว่าน่าซื้อนะคะ ได้บ้าน2หลังบนพื้นที่ 5 ไร่ 1 งาน 63 ตารางวา แต่เจ้าของขายในราคาเบาๆ เพียง 3,800,000 เท่านั้นค่ะ ที่สำคัญเลยนะคะ สามารถยื่นกู้ได้ อ้อมเป็นคนดำเนินการให้นะคะ ดูแลให้ฟรีตั้งแต่วันทำเรื่องจนจบวันโอนเลยค่ะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ ทำเลที่ตั้งอยู่ตำบลโพงาม อำเภอประจันตคาม จังหวัดปราจีนบุรีนะคะ บรรยากาศดี การเดินทางสะดวก ราคาก็เบาๆ และด้านหลังแปลงยังติดฝายน้ำด้วยนะคะ ถือว่าน่าซื้อ น่าครอบครองอีกหนึ่งแปลงค่ะ ยังไงรบกวนฝากด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ